สุดปังอีหลีพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ดีบ่ดีจนสิมีข่าวดีออกมาแล้วพี่น้องคะว่าฤดูกาลปี 68 ถึง 69 นะคะ ทางด้านบอสนุกับบอสนกเพิ่นได้ปรึกษากันแล้วพี่น้องคะว่าสิมีหมอลำขึ้นมาอีกหนึ่งวงพี่น้องคะ คือดังไม่ดังปังไม่ปังจนว่าได้ขยายวงสองออกไปอีกพี่น้องคะ เพราะว่าทางด้านบอสนุกนะคะเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะคะเว้าหลุดปากออกมาให้ได้ยินแล้วพี่น้องคะ ยายสิทธิ์เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของบอสนุมื้อเช้านี้เองพี่น้อง เพิ่นเว้าบอกว่า ฤดูกาลปี 68 ถึง 69 นะคะ สิมีหมอลำขึ้นมาอีกหนึ่งวงพี่น้อง ซึ่งทางด้านบอสนุกับบอสนกเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาเป็นหมอลำกลอนทำนองขอนแก่นนั่นแหละพี่น้อง แต่จะเป็นวงเล็กออกมาอีก เพื่อให้พี่น้องแฟนคลับ FC คนที่แฟนคลับ FC สิได้จับต้องได้ง่ายพี่น้อง เพราะว่า วงนี้นะคะชื่อวงว่าอลังการโชว์ว่าซั่นพี่น้อง อลังการโชว์หมายถึงว่า ต้องเป็นวงย่อยลงจากเสียงวิหกวงหลักนะคะพี่น้องคะ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เล็กนะ ระดับบอสนุบอสนกเล็กมีเหรอนะคะ แต่ เพิ่นก็บอกว่าราคานะพี่น้องราคาว่าจ้างนะคะ มันก็สิน้อยลงจากวงใหญ่เพราะว่าตอนนี้หมอลำวงใหญ่มันก็อยู่ที่ ราคาก็อยู่ที่300,000 up แล้วทุกวงนั่นแหละพี่น้องของ การเดินทางทุกมื้อนี้ของหมอลำใหญ่ทุกวงก็ขึ้นอยู่ที่300,000กว่านะคะ แต่ที่บอสนุบอกเนี่ย ก็บ่แม่นน้อยๆดอกพี่น้องคะแดนเซอร์ก็30ขึ้นน่ะแต่ละฉากอะพี่น้อง30คนขึ้นนะคะ แล้วก็ ราคาอยู่ที่ แล้วแต่ระยะทางแต่เริ่มต้นที่220,000ถ้าไกลไกล220,000 230,000 240,000 250,000 250,000 260,000หรือ270,000แล้วแต่ว่าความ เดินทางการเดินทางแล้วแต่ระยะทางพี่น้องคะอันนี้คือถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหกถือว่าเป็นข่าวดีกับแฟนคลับ FC ด้วยสำหรับผู้ใดที่แบบว่า ก็มีเนาะพี่น้องผู้ใดเพิ่นเงินหลายเพิ่นก็จ้างวงใหญ่ให้วางสันโลดสำหรับวงน้อยแต่ว่าอยากเบิ่งเสียงวิหกคือกัน แต่ว่าก็ในราคานี่แหละย่อมเย่าลงพี่น้องคะราคา200,000กว่านะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใน ปีหน้าเริ่มตั้งแต่ 68 ปลายๆ 68 ถึง 69 เนี่ยพี่น้อง คือสิมีหมอลำขึ้นมาอีกหนึ่งวงอย่างแน่นอนนะคะ ชื่อวงเพิ่นบอกแล้วว่าอลังการโชว์พี่น้องคะ โอ้โห ถือว่าปังไม่ปังดูซิพี่น้องคะ หมอลำเสียงวิหคคือสุดยอดมากๆนะคะสำหรับปีนี้นะคะ แล้วการที่เข้าไปฟังทางด้านบอสนุเพิ่นไลฟ์สดพี่น้อง ไปฟังหลักการ ไปฟังการวางแผนแต่ละอย่างหรือว่าทุกสิ่งอย่างที่บอสนุเว้าในไลฟ์สดคือ มีหน้าเพิ่นได้เป็นบอส มีหน้าเพิ่นได้เป็นผู้นำพี่น้อง คือหลักการหรือว่าแนวคิดของเพิ่นสุดยอดมากๆพี่น้องคะ ยายสิทธิ์เข้าไปฟังนะคะ แล้วบ่แม่นเพิ่นเว้าเฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวพี่น้อง เพิ่นเว้าหลายๆเรื่องในการไลฟ์สดในครั้งนั้นนะคะ แฟนคลับ FC ถามหยังเพิ่นก็ตอบนะคะ ตอบไปในไลฟ์สด แล้วที่ยายสิทธิ์อยากเว้านี่ก็คือบอสนุเพิ่นได้เว้าหลายๆอย่างนะคะ ยายสิทธิ์ก็เลยได้เข้าไปฟัง โอ้ พี่น้องคะ ฟังหลักการเพิ่นหรือว่าการบริหารงานทุกสิ่งอย่างของบอสนุนี่ โอ้โห สุดยอดมากพี่น้อง นิ่ง แล้วก็มองการไกล แล้วก็เป็นอีหยังที่แบบเฮาบ่คิดอะพี่น้อง คือเฮาบ่คิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้ คือความหมายที่ยายสิทธิ์อยู่นี่ เว้าอยู่นี่นะคะ พี่น้องคะ ก็ได้มีแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ เข้าไปถามในไลฟ์สดว่า อยากเห็นโมเมนต์พ่อลูกร้องเพลงคู่จั่งซี้พี่น้อง เขาไปถามสดๆเลยนั่นแหละพี่น้อง แต่ทางด้านผู้นำอย่างบอสนุ เพิ่นก็ให้เหตุผลออกมาว่า อยู่เพิ่นเขาก็เข้าใจพี่น้องคะ ว่าอยากเห็นโมเมนต์พ่อลูกร้องเพลงคู่กันนี่จั่งซี้ เพิ่นก็อยากรู้ เพิ่นก็เข้าใจพี่น้อง แต่เหตุผลที่เพิ่นบ่ให้พ่อลูกออกมาร้องเพลงคู่กัน ตรงนี้น่ะพี่น้อง มาฟังตรงนี้แหละ เริ่มจากตรงนี้เลย ยายสิทธิ์เข้าใจเลย โอ้ เพิ่นคิดแบบนี้เอง การเป็นผู้นำต้องมีแนวคิดแบบนี้เอง ต้องวางแผนแบบนี้เอง นั่นก็คือบอสนุเพิ่นบอกว่า การที่บ่อยากให้พ่อลูกออกมาคู่กัน บางเทื่อออกมาคู่กันแล้ว คนเฮาก็เยอะ เพิ่นว่าเยอะพี่น้อง อยากได้คืบอยากได้ศอก บางเทื่อก็ออกมานี่ดราม่าก็สิตามมาเลย สำหรับพ่อลูกออกมา ทำไมพ่อจ๋าไม่อุ้มลูก ทำไมพ่อจ๋าร้องเพลงกับลูกน้อยจัง ทำไมพ่อจ๋าร้องเพลงกับลูกอย่างนี้เหรอ อีหยังจั่งซี้พี่น้อง คือหลายอย่างที่เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าละเอียดกว่ายายสิทธิ์อยู่ดอกนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าพ่อลูกออกมาคู่กันนะคะ ดราม่าก็จะตามมานู่นนี่นั่นอีก อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากให้พ่อจ๋าเฮ็ดจั่งซั้น อยากให้พ่อจ๋าเฮ็ดจั่งซี้ ก็มีมาอีก แล้วอีกอย่างหนึ่ง แนวคิดของเพิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นต้องฝึกให้น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เข้มแข็ง ออกมาคนละคนได้โชว์ความสามารถของเจ้าของเองนะคะบ่แม่นว่าสิออกมากับพ่อจ๋าอาศัยแต่พ่อจ๋าให้พ่อจ๋าพาเล่นให้พ่อจ๋าพาแสดงจั่งซี้บ่แม่นพะนะพี่น้อง นี่คือหลักการของเพิ่นต้องให้อีหล่าออกมาคนละฉากกับพ่อจ๋าแต่ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักก็มีให้เห็นอยู่แต่จะไม่สิบ่หลายคือแฟนคลับอยากเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง แต่การที่ผู้เป็นหัวหน้าหรือว่าผู้เป็นย่าผู้เป็นพ่อเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ก็คือหัดให้ลูกเข้มแข็งพี่น้อง บางเทื่อมีคนอยากมาเอาอีหล่าไปโชว์เฉพาะน้องอาอายจั่งซี้ไปอยู่วงอื่นหรือว่าไปขึ้นเวทีอื่นไปขึ้นหม้องอื่นจั่งซี้เพิ่นมาเอาอีหล่าไปจั่งซี้มาว่าจ้างเฉพาะอาอายจั่งซี้อีหล่าต้องมีความสามารถเฉพาะต้องมีไหวพริบของเจ้าของเอง ต้องมีความสามารถของเจ้าของเองพะนะพี่น้องเพิ่นว่าพอแต่เฮามาฟังเพิ่นเว้าอ๋อก็เป็นความจริงอะพี่น้อง คือต้องฝึกให้อีหล่าน่ะ รู้จักไหวพริบเจ้าของว่าสมควรเล่นจั่งใดสมควรไปจั่งใดถ้าสมมุติว่ามีคนอยากได้โตอีหล่าไปขึ้นเวทีอื่นๆถ้าบ่มีความสามารถออกจากอกพ่อไปแล้วบ่กล้าแสดงออกเพิ่นว่าอยากอายคนเด้เพิ่นว่าโอ้พี่น้องคือประทับใจมากๆสำหรับยายสิทธิ์เข้าไปฟังทางด้านบอสนุเพิ่นเว้าหลายอย่างพี่น้องเพิ่นเว้าเป็นชั่วโมง แต่ยายสิทธิ์ก็จับเอานิดๆน้อยๆเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องเป็นเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ เรื่องอื่นๆอีกเพิ่นตอบคอมเมนต์แฟนคลับ FC หลายอย่างกว่านี้ แต่ว่านี่ยายสิทธิ์มาบอกเฉพาะประเด็นที่ ปี 68 ถึง 69 จะมีหมอลำขึ้นมา หมอลำวงใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งวง นั่นก็คืออลังการโชว์ของเสียงวิหคพี่น้อง ที่ยายสิทธิ์ออกมาเว้าหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ฝึกให้น้องอาอายสกุณาพรให้มีความแกร่งให้มีความเก่งให้มีความสามารถของอีหลาเอง ให้อีหลาใส่ความสามารถของเจ้าของเองในการใช้ชีวิตประจำวันโอ้พี่น้องอันนี้สุดยอด แม่นความเพิ่นพี่น้อง สมมติว่าออกมาเฉพาะกับพ่อจ๋าพ่อจ๋าอันใดพ่อจ๋ากับพาเล่นพาชงนะคะ อีหลาสิบ่มีความเก่งอีหลาสิบ่มีความสามารถ แต่ทุกวันนี้พี่น้องเบิ่งอีหลาเบิ่งอีหลาเป็นตัวอย่างซุมื้อนี้อีหลาออกมาเนี่ยอีหลาสามารถเล่นได้พายานุเล่นพุ่นละพี่น้องนี่คือความเก่งความสามารถของอาอายสกุณาพรนะคะ สิ่งที่หัวหน้าสิ่งที่บอสนุบอสนก สิ่งที่ยานุสิ่งที่พ่อจ๋า เพิ่นสอนอีหล่าน้อยของเฮา ถ้าเฮาฮักน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ เฮาก็ต้องเข้าใจนำพี่น้อง ยายสิทธิ์เข้าใจลึกมากเลยสำหรับการที่ได้ไปฟังทางด้านบอสนุเพิ่นเว้ามื้อนี้นะคะ จั่งใดก็ตามซ่างให้แม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ อ๋อ พี่น้องคะ ท้ายคลิปยายสิทธิ์ขอบอกว่า คนที่อยากเบิ่งพ่อจ๋าลูกจ๋าร้องเพลงคู่ เอาเป็นช่วงปิดฤดูกาล เป็นการกลุ่มปิดนะพี่น้อง เป็นงานกลุ่มปิด เดี๋ยวสิมีโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าออกมาร้องเพลงคู่กันให้เบิ่งอยู่นะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ย่านุเพิ่นเว้าไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ